โอ้ย อยู่แล้ว อยู่แล้ว มา บุมา หกขนาดเลยทุกคนเอ้ย เพื่อสิได้
ลูกปืนห้าลูก
มันห้าลูกพุ
ห้าลูก
ปาโธ่ โพดโพ โพดโพว่ายิง ส่ำยิงหมู โอ้ ปาโธ่ ทุกคน ขาดเลย เอาะเหยาะเรียบร้อย ครับ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอลเด้อทุกคน มื้อนี้เฮากะกำลังสิออกไปลัดแล้งนะ แต่ว่าฝนมันคือสิมาแหละ เดี๋ยวกลับแคมป์ก่อน ไปหาเก็บเครื่องเก็บของก่อน ตอนนี้ลมมันมาแฮงแล้วนะ และเดินทางกลับก่อน หาก็ออกมาประมาณ 200 เมตร ฝนมาหึมๆ เลย ลมอุกๆ มานะ บ่าวนิวเพิ่นสิยิง เรียบร้อย
บ่ถืกเงา ถืกป้าย
บ่ถืก โอ้ย บ่ถืกซ้ำทุกคนเอ้ย
ถืก จังหวะได้หลายบ่
สิเลอ สิเลอนี่นะ
ครึ่งเลยเด้ เด้ โตที่เฮายิงเมื่อกี้นี่ โตนี้แหละนี่
ได้พี่เลอนี่กะ เพิ่นบ่ให้ถ่าย แต่ก็อยากเบิ่งนะ ปอโธ่ บ่ โลเท่าใดอันนี้นะ
โอ้ย ย่าน เจ้ากันได้เนาะ
บ้านเลยสิเจ้านะ
อยู่บ้านเดียวกับเจ้านี่แหละ
เออ บ้านเดียวกัน หั่นน่ะ ยิงตกเมื่อกี้นี่หาเก็บเลย นะ ตกลงในเงา จะไปเลาะหลาย ดีเด้ อย่าไปเลาะหลายเด้อ ลุ่มกกพุ้นเด้อ คืนนึง โว้ย ขี่เข้าในบ้านพุ้น <laughs> เออ บอกไว้ก่อน ยันอันนั้นแหละ ยันได้แป้งอันนั้นแหละ อย่าแป้งบ่คือเก่า บ่เหยียบจะบ่เป็นหยังดอก คันเหยียบเสือยันได้แป้งให้หั้นแหละ มาเบิ่งเสือบ่คือเก่า จะแห้งแล้ว ฮะ เดี๋ยวออกไปหาอยู่หากินก่อนบัดนี้กะ โอ้ ทุกคน ขี้กระเดือนตัวนี้ เอ้ย กิ้งกือตัวนี้ใหญ่แฮงเลยนะ อันนั้นอีกได้ ตีนมันอยู่นะ ตีนมันจะหลายกว่าขี้เข็บอีกจัก ตีนมันนะพุ้นเนาะ เอาไปเสีย โอ้ ทีมงานก็ย่างไปก่อนแล้วนะ กี้นี่ก็เจอผู้หญิงสองคนนะ เขาเจ้ามาหาขี้ซี่ทุกคน แล้วก็เขาเจ้ามาหาเก็บเอาได้ เก็บเอาตัวมันหล่นจากต้นไม้นะ ไปขายกะโลหนึ่ง 30,000 พู้นแหละ แพงเติบได้ 30,000 ตอนนี้เราก็เข้ามาต่อนกคอเลยทุกคน มาแล้วทุกคน มาแล้ว ได้ยินเสียงมาแล้วนะ จักมาทางใดแหละ ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะว่าสิถืกหรือบ่ถืก โอ้โธ่ โอ้โธ่ ทุกคน ขาดเลย เอาะเหยาะเรียบร้อย โอ้โธ่ เละเลยทุกคน มันมานแล้วมื้อนี้ ทุกคน เดี๋ยว เลาะยับไปทางหน้าพุ่นอีกนะ ถือว่ามื้อนี้ก็มานแล้วได้ตัวหนึ่ง ไป เดี๋ยวเลาะต่อนกคออีกก่อน ได้อีกจักโตสองโตก็ โอเคแล้วนะทุกคนเลย จักเสียงหยังนะ เซิงนี่นะมีเสียงอยู่ อะไร ฮ้องอีกแล้ว ทุกคน <coughs> เลาะมาฮอดนี่เจอแต่บ่อนหมูดุดนะ ใหม่ๆเลยประมาณเมื่อคืนนี่นะ มันดุดนะ เต็มหมดเลยแถวนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ บ่าวนิวเพิ่นยิงกระฮอก ตกตุบลงมา แล่นไปเฉย คือสิแม่นแบบนั้น อิหยังกระฮอกบ่ ได้ โอ้โธ่ มันสำคัญนี่บ่ เสียงตกลงกราบุ้มโลด
ตากล้องจะทำหน้าที่ดีขนาด บ่แล่นลัดเลย
มา บุมา หกขนาดเลยทุกคนเอ้ย เพื่อสิได้
ลูกปืนห้าลูก
มันห้าลูกพุ
ห้าลูก
อ๋อโธ่ โพดโพ โพดโพว่ายิง สำยิงหมู โอ้ มุนลงมาแต่ป่าเลยนี่ป๊อดโธ่
แดงคือ
แดงจึงคืนชื่อออก
พอแล้วได้ มาให้เบิ่งหลายเด้อ
ไม่เบิ่งหลายเด้ฮู้แต่ว่าได้
อยากเบิ่งจังๆไปเบิ่งอยู่ช่องบ่าวนิวเด้อ
ช่องบ่าวนิว บ้านนาคันคนหาบ่เห็นก็
5,000 คนที่เบิ่งอยู่เวลานี้ เข้าไปเบิ่งบ่าวนิวหน่อยเด้อติดตามบ่าวนิวนี่
จักพันหนึ่ง <laughs> ไป น้ำมา โอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้โต โอ้โต นี่ทุกคน บ้า มีแต่ตัวใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆตุ้ยๆเลยนะ โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้ย คักแล้วคักแล้วพี่น้อง มันๆมื้อนี้ ตัวเดียวนี่แล้ว บอกมันน่าจะมีตัวไข่ ช่วงนี้น่าจะไข่ ตอนนี้เขาก็เลาะเมื่อได้ทุกคน เลาะออกไปทางนอกพุ่นนะ ส่วนนกกะปะไอ้คาร์บอนิวถือนะ หกขนาดเลย ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดที่พักแล้วนะ เขาทีมงานก็มา ใช้ได้ยังเพิ่ม
บ่ได้
บ่ได้ได้จำที่เห็นนำกันนะบ่ ได้กระหอกแล้วก็ นกอีก2 โต ส่วนในพานใหญ่นี่ยังบ่ทันมา
นี่ ต้องคอยมาเห็น
จะได้นะ
ตัวแม่
ก็เป็นตกนะ
ตกลงแล้ว
ไหล
แลนไป
คันคอยบ่อยู่นำก็บ่ได้อีกจัก
คันถือแต่คาช่วงบิดกระดูกมาพี่เลย บ่ได้ บ่อยู่ อันแต่เสือคากระดูกคางคือมาพี่เลยอยู่
ตก
เดี๋ยวทาในพานใหญ่อีกมาแล้วเราก็จะเฮ็ด ครัวพวกนี้ทาทุกคน ทาในพานใหญ่มาจะน้อยจักสิมีข่าวดีหรือจังได มาปะปะ
สัมภาษณ์แน่เว้านำเพิ่นแน่
บ่เป็นได้ไดมื้อนี้ <laughs> คือว่าเอาของแท้ไปว่าชูฟังมื้อเนาะ ได้ลั่นจักบาท บ่
<laughs> 2 บาท
โอ้ในพาน
2 บาทบ่ถึง
มื้อนี้เพิ่นเอาของแท้ไปได้บ่ได้จักโต
ของแท้เท่าใดแห่งได้ตา
โอ้ย
ของแท้เท่าใดแห่งบ่
ได้ยิงจากบ้านเอาปืนกล่องไปนะ
สอง
ยิง2 บาท ไผยิงในพานใหญ่รถยิง โอ้ยเอะใจตั้งแต่ยิงนกเอี้ยงอยู่แค่บ้านพุ่นเลยนะ คือบ่ให้เพิ่นกาดแน่ เฮ็ดให้ได้กินมื้อนี้ฮะ
ก้อย
ก้อยไก่
ปิ้งแบบสำราญหน่อยนึง
ปิ้งนกเนาะก้อยนก
ก้อยนกนกขอนกขอ
น้ำต้มลอยจอแล้วครับ
เอาเงาะไม่ได้ ไปเอาก็คิดมันหวยพุ่น
มื้อนี้เพิ่นเมาผู้เดียวเลยได้มื้อนี้ได้
พอเอาเคียง
บ่ได้ลุงได้ขัวก่อนคอยมาซับซื่อๆได้
มาซ้ำบ่เนี่ย
เห็นนั่น
ลุงลกปิ้งเรียบร้อยคอยมา
เห็นกระจร
บ่จนเมื่อยเลยคันมีซักบ่มียอดเลย จะเลาะขึ้นไปสุดบ่ จะเลาะขึ้นนะเลาะลง เออลืมมะนาวก่อนเว้ย เดี๋ยวใส่ตำลัง เขาอาชีพเขาได้เขา
แล้วแล้ววะนี่
ขมอลำ
อยากชิมเบิ่งว่าลาบนกเนี่ยมันแซ่บส่ำใด
ชุดแล้วมัน
ชิมเบิ่งสิดอกว่ามันแซ่บส่ำใดอะนะ
มันสุกบ่ครับ
แซ่บว่าสิชิมเบิ่งซื่อๆ
เอาเลย
บ่พอดีเหรอตอนมาแต่บาร์เนี่ยหิวข้าวแห้งนะพานเลย กินข้าวกันไทยกินข้าวกับแจวนะจนไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
พ่อแจวจังบาง
เจ้าคือบดเนาะ
ขอยก็มากขอยก็บายครับ
เกือบเป็นลม
อดเอาทากินพร้อมกันมันแซ่บ
มันพูดเลยนะ
แต่นี่ซิมเบิ่งซื่อดอกเนี่ย
คุณนะ
สุดยอด ยังบ่ซ้ำแล่นที
มื้อนี้จะเอาจากคลิปมาแกง แล้วจะอ่อนออกละเนาะ
เราจะกินหน่อไม้นี่
มาให้กับแกง
สวนทางบ่เหลือ
แซ่บไหม
น้องไอ้บ้ง
บ่มันมีอยู่นั่น
ทางไทย
รอบมันตัวนี้นะ แกงที่คือโอระอยู่ข้างนั้น มันอ่อน
ทำไมเรื่องน้องเขา
เป็นได้นะพาน
เออ
บ่ อย่าเลยก่อนนะ อย่าเลย
คือยาไหวเนี่ย
ยกกินเนี่ยนะเอาเลยนะ
บ่ลีนี่
เอาลีนะ
กินบ่หลายเลย
กินบ่หลายแต่ว่าแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ เหมือนแซ่บอยู่นะตั้งแซ่บอันนี้แหละ แต่ว่าเฮากินมาหิวข้าวแห้งก็กินข้าวกับแจ่วนะ
ยันว่าบ่ถือปาก
บ่ นี่ข้าวทุกคน โอ้เงียบคักเลยเนาะ
ยินเสียงยำนะ
ของอัตตาแล้ว
บรรยากาศของการอยู่ป่าทุกคนเด้อ
ฮ้อนหลายแก่เสือ
เกเชียโซ่บ่
เอ้า เห็นบ่
บ่ได้โซ่หรอก
แบ่งวงแคสผู้ได้มานี่
ยากันยุงเลย
<laughs> เออนอนทับยากันยุง
ยุ่งหลายแล้วมึงละ
คือเราเป็นสิตกไม่ตกเนาะ
เป็นอะไรพ่อเฒ่าหลับกระเหาะเอ้ยหลับนก
สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอดอีกมีทั้งหน่อไม้พร้อมบ่นี่
นี่สุดยอด
สุดยอดอีหลีอันนี้ เดี๋ยวกินข้าวแล้วแล้วก็ให้นายพรานเพิ่นพักผ่อนก่อน มื้อนี้
พักเลยนะ
เพิ่นสิพาไปเลาะได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พักก็พักเลยนึง
พักให้เข้าย่อยเด้ แล้วก็ไปเลยนะ ไปเลยบ่ลื่นแนใด
ไปมา
ไปมาเนาะ
ไปมาไปมา
โอ้คักขนาด ตอนนี้เฮากะพักผ่อนทานะเพราะว่า เฮากินข้าวตั้งแต่หัวค่ำเลยมาแล้วก็หิวข้าวก็เลยกินข้าวไปก่อน ตอนนี้ ทีมงานเรานายพรานก็กำลังกินข้าวส่วนเฮานะพักผ่อนก่อนพอดีเพิ่นกินข้าวแล้วก็พักผ่อนจักเล็กจักน้อยแล้วก็จะได้พากันไปหาเลาะกาดนะเบิ่นี้ เพราะว่าบางเทื่อมื้ออื่นนี่อาจจะได้เดินทางกลับนะทุกคนเลย จะได้คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาจะได้มอดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคน ถ้าติดตามเบิ่งคลิปหน้าว่า สิมานบ่ไปลุ้นเบิ่งนำกันนะ